วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแนวเรเก้นะครับว่า เล่นยังไงดีนะครับให้สนุกสนุกครับก็ง่ายๆนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ แบบแรก แบบแรกจะเป็นแบบ ในลักษณะที่เราจะ เล่นเบสไปด้วยนะครับอย่างเช่นในผมจะเล่นในคีย์ G นะครับอย่างตัวอย่างเพลง เพลงอะไรดี Don't worry be อ่าไม่ใช่งานของน้าบ๊อบแล้วกันนะครับ อ่า Don't worry about a thing 'cause every little thing is gonna be alright Thinking don't worry about the thing อ่าเป็นตัวอย่างนะครับ <laughs> ขี้เกียจตะโกนนะครับโอเคทีนี้วิธีเล่นแบบนี้นั่นเป็นวิธีแรกนะครับทีนี้อีกแบบหนึ่งก็คือการใช้เทคนิคของฟลาเมงโกนะครับเป็นเทคนิคการใช้ลูกสะบัด ปลายนิ้วมือขวามาช่วยนะครับก็มันก็จะคล้ายๆกับการที่เราเล่นกับปิกกีตาร์นะครับซึ่งมันเป็นลักษณะนี้ นะ Don't worry about the thing 'cause every little thing is gonna be alright Thinking don't worry about the thing อ่าเป็นตัวอย่างเล็กน้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันนะครับวิธีการเล่นเอา แบบนี้ก่อนอ่าไม่ใช่เอาแบบแบบแรกเลยแบบแรกก่อนเดี๋ยวจะมั่ว <laughs> แบบแรกแบบแรกเราจะเล่นจังหวะที่หนึ่งด้วยนะครับก็คือลักษณะแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งเห็นนะ ซึ่งการเล่นเบสตรงนี้ เราจะใช้เบสในคอร์ดนะครับเป็นลักษณะที่เราไม่ต้องวิ่งเราไม่ต้องวิ่งเราไม่ต้องวิ่งนิ้วมือซ้ายเลยนะครับเราแค่เล่นเบสในคอร์ดแบบนี้ อ่าภาพชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวขอดูดูภาพนิดหนึ่งนะครับ โอเคแล้วก็ทักทายกันด้วยนะครับสวัสดีคุณยันยงสวัสดีคุณโอ้โหชื่อชื่อดีมากเทวดาเดินดิน <laughs> คุณประสิทธิ์นะครับสวัสดีคุณวุฒินันท์นะครับโอเคยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับโอเคทีนี้เรามาดูวิธีการ การเล่นกันนะครับ เอาแบบแรกลักษณะนี้ หนึ่งปั๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สองและสาม สี่ หนึ่ง สองและสาม สี่ หนึ่ง สองและ ในตรงจังหวะสองและลักษณะนี้ มองเห็นไหมเอ่ย หนึ่ง หนึ่ง สองและหนึ่ง สองและสามโอเคหนึ่ง สองและเห็นนะ เอาเราเอาสายเบส เสียงหลักของของคอร์ดก่อนซึ่งในคอร์ด G ก็คือตัว G หรือว่าอันนี้เป็นเบสหลักนะครับก็คือหนึ่งแล้วก็อันนี้สอง และลักษณะนั้นหนึ่ง สองและหนึ่ง สองและสามอ่าหนึ่ง สองและสาม ตัวที่สามเราก็มาเล่นเบส อันนี้ หนึ่ง สองและ สามและ สี่ส่วนตัวที่สี่เนี่ยเราจะเล่น อันนี้ก็ได้หรืออันนี้ก็ได้ครับเป็นลักษณะเราเราเล่นเบสในคอร์ดคือหนึ่ง สองและสาม สี่ หนึ่งอ่าตัวที่สี่ผิดไปโทษทีอ่าหนึ่ง สอง หนึ่ง สองและสาม สี่โอเค ตัวที่สี่คืออันนี้ หนึ่ง สองและสามแล้วก็ สี่และโอเคเจอแล้ว หนึ่ง สองและสาม สี่และอ่าหนึ่ง สองและสาม สี่และหนึ่งโอเคทีนี้เรามาย่อยลง หนึ่ง สอง และ สาม สี่ และโอเคมีแค่นี้นะครับได้แล้วหนึ่ง หนึ่ง สองและ หนึ่ง สองและ สาม สี่และ ก็เป็นนั้นว่าจังหวะที่หนึ่งคือเราเล่นเสียงเบสหนึ่งเห็นไหมทีนี้จังหวะที่สอง สองและ จังหวะที่สามเราเล่นเบส สามพอจังหวะที่สี่ยกหรือว่าสี่และเราก็เล่นตรงนี้สี่และก็เป็นหนึ่ง สองและสาม สี่และหนึ่ง สองและสาม สี่และหนึ่ง สองและสาม สี่และ หนึ่ง สองและสาม สี่และหนึ่งซึ่งในการเล่นลักษณะนี้มันมีวิธีที่เราจะ ประยุกต์หลายๆเรื่องเข้ามาได้หมายถึงว่าหลายเทคนิคเทคนิคอย่างอื่นเข้ามาได้อย่างเช่นหนึ่ง สองและสาม สี่ หนึ่ง อ่าบางทีเราเริ่มจากตรงนี้ก็ได้ อ่า เห็นนะ อ่า อ่าลักษณะประมาณนี้นะครับอันนี้ รูปแบบนี้ผมยังไม่ได้ย่อยออกมาว่าต้องไปนับยังไงนะครับเอาเป็นว่าเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างประมาณนี้นะครับ เอาแบบนี้หนึ่ง สองและสาม สี่ หนึ่ง สองและสาม สี่ หนึ่ง เห็นนะเราสามารถที่จะเอามาเสริมกันได้นะครับโอเคน่าจะจำได้นะเดี๋ยวผมทบทวนให้อีกทีนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปในแบบที่สองนะครับโอเค นี่หนึ่ง สองและสาม สี่ หนึ่ง สองและสาม สี่และหนึ่ง สองและสาม สี่และหนึ่ง ในจังหวะนี้หนึ่ง สองและ ในจังหวะสองและเนี่ยตัวและเนี่ยมันจะตัดนะครับคือหนึ่ง สองและเห็นนะจะดังแบบขาดขาดมากหนึ่ง สองและหนึ่ง สองและหนึ่ง สอง หนึ่ง สองและสาม สี่และอ่า ประมาณนี้นะครับโอเค น่าจะจำได้นะเดี๋ยวมาดูทักทายกันบ้างนะครับ ดูสิเอ่ย อ่า สวัสดีคุณชายท็อปด้วยนะครับสวัสดีคุณอิทธิพล สวัสดีคุณอะไรเอ่ยที่วากรนะครับ ภาพชัดเจนเสียงไม่ชัดเจนไงก็รายงานให้ทราบด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับภาพชัดเจนเสียงเจ๋วโอเคขอบคุณคุณประสิทธิ์มากเลยนะครับ อยากให้อาจารย์สอนเพลงอะไรเอ่ย Lemon Tree โอ้เพลงนี้เป็น ลักษณะอะไรเอ่ย เป็นเลเก้ด้วยนะใช่ปาราปะปะปาราปะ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 ปาราปะปะราปะปะโอเค อย่างนี้ต้องให้ผมไปทำการบ้านมาก่อนนะครับเพลงนี้ไม่เคยเล่นด้วยนะครับแต่ว่าได้ยินอยู่บ่อยนะครับโอเค อ่า สวัสดีคุณอะไรเอ่ยคมซิ่งนะครับแล้วก็คุณโซโซ่ด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ โอเคทีนี้เราเข้ามาถึงใน แบบที่สองที่ผมว่าไว้นะครับ แบบที่สองนี้เราสามารถที่จะ เอาเทคนิคของฟลาเมงโกมาใช้ได้ก็คือลักษณะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งปั๊บปั๊บ อ่า เห็นนะ ซึ่งเวลาเราตบตรงเนี้ย มันจะเข้ากับในในท่วงทำนองของจังหวะเรเก้ที่กระเดื่องมันลงพอดีนะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองและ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 สามสี่ อันนี้ลักษณะนี้มันก็เหมือนเราเล่นกับปิกกีตาร์อย่างนี้ หนึ่งสองและสามสี่หนึ่งสองและสามสี่หนึ่งสองและสามสี่โอเคแต่ว่าอันนี้ เราใช้มือเล่นแบบนี้ ในจังหวะที่หนึ่งเราไม่ต้องไม่ต้องดีดนะครับเราปล่อยให้เป็นเป็นเรื่องของ กลองหรือว่าเบสก็ได้แต่ถ้าเราเล่นกีตาร์ตัวเดียวก็ก็เหมือนกันนะครับเราจะเราจะดีดด้วยก็ได้เหมือนกันเพื่อที่จะ ทำให้เรา ไม่หลงในการที่จะเล่นว่าเราไปถึงไหนแล้วนะครับหมายถึงเราไม่หลงห้องนะครับแต่ถ้าเราเราไม่ดีดจังหวะที่หนึ่งมันจะเป็นลักษณะนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สองและสาม สี่ หนึ่ง สองและสาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สองและสาม สี่ หนึ่ง สองและสาม สี่ หนึ่ง สองและสาม สี่โอเคในจังหวะนี้เรามาดูวิธีการเล่นกันนะครับลักษณะนี้หนึ่งแล้วก็อันนี้ หนึ่ง สองและสาม สี่ หนึ่ง สองและโอเค พอเราเริ่มจังหวะที่หนึ่งแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สองและเห็นนะ สองและเนี่ย มันจะใช้ เราจะใช้สองนิ้วนี้ลงไปสอง และเห็นนะสองและสองและสามหนึ่งสองและสามอันนี้คือชุดแรกหนึ่งสองและสามหนึ่งเราปล่อยเราไม่ต้องดีดหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองและสามสี่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งสองสามไม่หลงว่ะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองและสามสี่หนึ่งสองและสามสี่หนึ่งสองและสามสี่ โอเค จังหวะที่สองและสามแบบนี้ หนึ่งสองและ สามมาเรามาตบตรงนี้ หนึ่งสองและสาม สี่และอ่านะ หนึ่งสองและสามสี่หนึ่งสองและสามสี่อ่าในจังหวะที่สี่เราจะดีด ทั้งจังหวะที่สี่ด้วยแล้วก็สี่และด้วยก็ได้เหมือนกันลักษณะนี้ หนึ่งสองและสามสี่และเห็นนะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองและสามสี่และอ่าเราเล่นลักษณะนี้ได้ลักษณะนี้ได้หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองและสามสี่และอ่าพอเราเล่นติดต่อกันก็หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองและสามสี่หนึ่ง หนึ่งสองและสามสี่และหนึ่งสองและสามสี่หนึ่งสองและสามสี่และอ่าลักษณะนี้ก็ก็ใช้ได้นะครับทีนี้ถ้าเราเล่นได้ในลักษณะนี้แล้วเราสามารถที่จะเอาเทคนิคฟลาเมงโก้มาใช้เป็นจังหวะกลองเป็นในการส่งเหมือนคล้ายๆจังหวะกลองอะไรประมาณนั้นเช่นหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สองและสาม สี่ หนึ่ง สองและสาม สี่ หนึ่ง สองและสาม สี่ หนึ่ง อ่านี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับว่าเราจะเอาเทคนิคพวกนี้ไปใช้ยังไงนะครับโอเคก็เหมือนเคยนะครับ <laughs> มากันแบบสั้นๆนะครับ ดูซิคอมเมนต์อีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีคุณชัดชัยด้วยนะครับ คงจะไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาไม่ยาวนะครับ <laughs> สำหรับ ไลฟ์นี้เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ไม่ได้วางแผนล่วงหน้าว่าจะไลฟ์นะครับแต่ก็จะจะพยายามเอาข้อมูลอะไรมา มาแบ่งปันกันนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปนะครับถ้าเร็วไปไงก็สื่อสารมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกช้าๆให้ดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับแต่วันนี้โชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ